รับมือ สองวันนี้พีคที่สุด พายุฤดูร้อนส่งผลกระทบทำให้เกิดฝนตก ลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตก เหนืออีสานกลางตะวันออกเตรียมรับมือ พื้นที่ใดอำเภอใดมีฝนตกบ้าง และอีก สิบห้า วันล่วงหน้าจะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำและมีลมกระโชกแรง ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตสภาพอากาศในเช้าวันนี้ วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีฝนตกมากที่สุด ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจะเกิดขึ้นบางแห่ง มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฝนฟ้าคะนองจากแนวปะทะอากาศขึ้น บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สปป.ลาวภาคเหนือจะมีฝนตกหนักบางแห่ง เช่นที่ปากซัน ท่าแขกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนจังหวัดนครพนม สกลนคร บึงกาฬ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งและเป็นพื้นที่สีแดง ฝั่งตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในจังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำพู ขอนแก่น ชัยภูมิ และจังหวัดเลย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักในช่วงก่อนรุ่งสางค่ะ ภาคเหนือ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย พิจิตร กำแพงเพชร มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกาจนถึงประมาณ สี่ นาฬิกาของวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณภาคกลาง โดยเฉพาะในจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรี มีฝนเกิดขึ้นในช่วงค่ำคืน ช่วงเช้าของวันที่ หก เมษายน ลมฝ่ายตะวันออกจะพัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยในช่วงวันที่ หก เมษายน ลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมประเทศไทย ส่วนลมระดับบนที่ ห้าพันห้าร้อย เมตร จะพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยมีทั้งลมตะวันตกเฉียงใต้และลมฝ่ายตะวันออก ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยมีพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงวันที่ หก ไปจนถึงวันที่ เจ็ด มากที่สุด จากแนวลมพัดสอบมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดสอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบกับมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนซึ่งมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนี้จะเป็นเพียงมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนเท่านั้น คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกได้เคลื่อนตัวต่ำลงมาพาดผ่านอยู่ที่ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ระยะแรกจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง แนวปะทะอากาศที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน หลังจากนั้นอาจมีอากาศเย็นลงเล็กน้อยจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ลักษณะของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะมีลักษณะคล้ายงูเลื้อยค่ะ จะเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตั้งแต่วันนี้วันที่ หก เมษายนจนถึง สิบเก้า เมษายนค่ะ รายงานแผ่นดินไหวในประเทศเมียนมาเมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกาของวันที่ ห้า เมษายน พบแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดสาม ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนห่างจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ซึ่งแผ่นดินไหวในครั้งนี้ไม่กระทบต่อประเทศไทย ตอนบนของประเทศไทยจะมีอากาศร้อนอบอ้าว เมื่อมีฝนฟ้าคะนองจะมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า เนื่องมาจากวันนี้มีความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจากประเทศจีน เริ่มแผ่ลงมาปกคลุม ทำให้เกิดแนวปะทะอากาศ และมีแนวลมพัดสอบระหว่างลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดสอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งพัดผ่านบริเวณอ่าวเบงกอลเข้าปกคลุมที่ภาคเหนือ จึงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ตั้งแต่ช่วงดึกของวันที่ห้า มาจนถึงช่วงเช้าของวันที่หกค่ะ พื้นที่ใดมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงโปรดหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วยค่ะ ส่วนภาคใต้ คลื่นลมในช่วงนี้มีกำลังปานกลาง ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย จะมีคลื่นลมอยู่ในเกณฑ์ปกติ มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงมากกว่า สอง เมตร พี่น้องชาวเรือ บริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวังกันไว้ด้วยค่ะ มวลอากาศเย็นยังคงแผ่ลงมาปกคลุมจนถึงประมาณวันที่ เจ็ด เมษายน จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง พี่น้องภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเตรียมรับมือไว้ด้วยค่ะ ภาคเหนือจะเกิดฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละสามสิบของพื้นที่ โดยจะเกิดลมกระโชกแรงและอาจมีลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบห้า ไปจนถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นลมพัดค่อนข้างอ่อนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อน มีฝนฟ้าคะนอง โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละยี่สิบของพื้นที่ มีโอกาสเกิดลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งด้วย ส่วนมากจะตกในจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม และชัยภูมิ อุณหภูมิช่วงเช้า ต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ไปจนถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส โดยลมใต้จะพัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดบางพื้นที่ และเกิดฝนฟ้าคะนองได้เพียงร้อยละสิบของพื้นที่ ในจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ส่วนใหญ่จะมีฝนด้านหน้าเทือกเขาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดสอบเข้ามาผ่านจากประเทศเมียนมาเข้าปกคลุมที่ภาคกลางด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลมตะวันตกเฉียงใต้นี้จะนำพาความชื้นจากอ่าวเบงกอลซึ่งมีความชื้นค่อนข้างน้อย จึงทำให้ภาคกลางฝนน้อยค่ะ ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด โดยอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้า ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ บริเวณที่คาดว่าจะมีฝนคือจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา มีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่สงขลาลงไปอ่าวไทยตอนล่าง มีลมตะวันออก พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน เกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันนี้อากาศค่อนข้างร้อน มีฝนฟ้าคะนองได้เพียงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ไปจนถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส โดยลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นลมประจำฤดูร้อน ส่วนลมฝ่ายตะวันตกนั้นจะเคลื่อนผ่านจากเทือกเขาหิมาลัยผ่านประเทศเมียนมา หากพัดย้อยต่ำลงมาจะพัดผ่านบริเวณอ่าวเบงกอล มีความชื้นจากทะเลอ่าวเบงกอลได้ แต่ความชื้นบริเวณฝั่งตะวันตกจะน้อยกว่าฝั่งตะวันออก หากลมค้าคือลมฝ่ายตะวันออกจากปรากฏการณ์ลานีญาพัดแรง จะทำให้ความชื้นพัดเข้ามาสะสมอยู่ในประเทศไทยเพิ่มขึ้น ในช่วงฤดูฝนประมาณกลางเดือนพฤษภาคม ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดผ่านจากมหาสมุทรอินเดีย และลมฝ่ายตะวันออกคือปรากฏการณ์ลานีญาพัดสอบเข้าหากัน ฝนจะเพิ่มมากขึ้นและตกมากกว่าในช่วงฤดูร้อนค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กราฟแท่งสีน้ำเงินคือปรากฏการณ์ลานีญายังมีสัญญาณดีอยู่ค่ะ คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปรากฏการณ์ลานีญาเมื่อมีสัญญาณของลานีญาคือลมฝ่ายตะวันออก ก็ยังทำให้ประเทศไทยมีฝนชุ่มฉ่ำได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงฤดูร้อนก็ตามค่ะ อัปเดตฝนสะสมจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ในช่วงประมาณ ห้านาฬิกา ลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้าปกคลุมประเทศไทย มีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดผ่านบริเวณอ่าวเบงกอล เนื่องจากบริเวณหมู่เกาะนิโคบาร์ มีลมพัดทวนเข็มนาฬิกาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ลูกเล็กๆ ปกคลุมบริเวณดังกล่าว ประเทศไทยตอนบน มีแนวลมพัดสอบเกิดขึ้นจากลมฝ่ายตะวันออก และลมตะวันตกเฉียงใต้ รวมทั้งลมใต้ที่พัดผ่านบริเวณอ่าวไทย ทำให้มีฝนตกได้บางแห่ง โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงเช้าวันนี้ สปป.ลาวด้วย โดยเฉพาะสปป.ลาวภาคเหนือ ได้แก่หลวงพระบาง ไซยบุรี ปากซัน มีฝนตกในบริเวณสปป.ลาวมากที่สุดค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันออก พัดนำความชื้นผ่านสปป.ลาวเข้าปกคลุมไปด้วยค่ะ บริเวณที่คาดว่าจะมีฝนคือจังหวัดบึงกาฬและหนองคาย คาดว่าจะมีฝนในช่วง ห้านาฬิกาที่จังหวัดบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ ปากคาด เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ โซ่พิสัยฝนน้อยมาก ส่วนที่ศรีวิไลพรเจริญ เซกา บุงคล้า บึงโขงหลง จะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะที่บริเวณอำเภอเซกาและศรีวิไลค่ะ จังหวัดหนองคาย คาดว่าจะมีฝนเกิดขึ้นและตกหนักบางแห่ง ฝั่งตะวันออกของจังหวัดหนองคาย ได้แก่อำเภอรัตนวาปี เฝ้าไร่ โพนพิสัยค่ะ ส่วนจังหวัดนครพนม มีโอกาสเกิดฝนกันได้เล็กน้อย ที่บริเวณบ้านแพง นาทม เป็นฝนบางๆเบาๆเกิดขึ้นในช่วง ห้านาฬิกาค่ะ ช่วงเช้ามีฝนตกที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจนถึงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา และฝนเคลื่อนตัวต่ำลงมาปกคลุมจนถึงอำเภอวานรนิวาส อากาศอำนวย อำเภอคำตากล้า บ้านม่วง เจริญศิลป์ ฝนจะตกในจังหวัดสกลนคร ส่วนนครพนมจะมีฝนที่บ้านแพง นาทม ศรีสงคราม และนาว่าค่ะ จังหวัดหนองคายจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่อำเภอรัตนวาปี เฝ้าไร่ โพนสวรรค์ อำเภอเมืองหนองคาย สะไคร ท่าบ่อ ส่วนจังหวัดอุดรธานีตอนบนจะมีฝนกันเล็กน้อยที่สร้างคอมบ้านดุงและอำเภอเพ็ญ บ้านผือ น้ำโสม และนายูง จะมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดเลยจะมีฝนเล็กน้อยโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกของจังหวัดเลยได้แก่อำเภอภูเรืออำเภอด่านซ้ายอำเภอนาแห้วอำเภอท่าลี่อำเภอภูหลวงเป็นฝนบางๆเบาๆได้เท่านั้นในช่วงประมาณ เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะฝนส่วนใหญ่จะตกที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและตกอยู่หลายชั่วโมงหลังจากนั้นค่ะประมาณ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปฝนจะเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักในจังหวัดเลยทุกอำเภอเริ่มตั้งแต่อำเภอปากชมนาด้วงเชียงคานอำเภอเมืองเลยเอราวัณผาขาววังสะพุงหนองหินภูกระดึงภูหลวงอำเภอเมืองเลยฝนตกหนักท่าลี่และภูเรือฝนตกหนักส่วนที่ด่านซ้ายนาแห้วจะมีฝนกันเล็กน้อยค่ะ เข้าสู่ภาคเหนือจังหวัดเพชรบูรณ์คาดว่าจะมีฝนเกิดขึ้นที่หล่มเก่าน้ำหนาวและหล่มสักพื้นที่สีแดงเริ่มมีฝนเข้าปกคลุมผ่านจากสปป.ลาวเข้าปกคลุมที่จังหวัดน่านวันนี้ประมาณ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปอำเภอปัว อำเภอเชียงกลางสองแควท่าวังผาอำเภอเมืองน่านบ้านหลวงภูเพียงเวียงสาอำเภอนาน้อยอำเภอนาหมื่นจะมีฝนตกหนักค่ะและที่อุตรดิตถ์จะมีฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอบ้านโคกฟากท่าน้ำปาดและท่าปลา จังหวัดแพร่ฝนตกหนักถึงหนักมากที่อำเภอสอง อำเภอร้องกวาง หนองม่วงไข่อำเภอเมืองแพร่ และสูงเม่นค่ะส่วนที่อำเภอเมืองแพร่เด่นชัยวังชิ้นเริ่มมีฝนเข้าปกคลุมและอาจมีฝนตกหนักในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นค่ะพื้นที่สีแดงให้เฝ้าระวังในจังหวัดอุตรดิตถ์คืออำเภอฟากท่าอำเภอน้ำปาดและอำเภอท่าปลาค่ะ จังหวัดแพร่ช่วงประมาณ สิบสามนาฬิกาจะมีฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอสองอำเภอร้องกวางอำเภอเมืองแพร่อำเภอหนองม่วงไข่อำเภอสูงเม่นอำเภอลองและอำเภอเด่นชัยส่วนจังหวัดแพร่ตอนล่างอำเภอวังชิ้นจะมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางค่ะแต่จะมีลมกระโชกแรงด้วย จังหวัดพะเยาจะมีฝนที่ภูซางเชียงคำอำเภอปงเชียงม่วนดอกคำใต้ส่วนจังหวัดลำปางจะมีฝนด้านฝั่งตะวันออกของจังหวัดลำปางได้แก่อำเภองาวอำเภอแม่เมาะอำเภอแจ้ห่มอำเภอวังเหนือเมืองปานและอำเภอเมืองลำปาง ช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาค่ะฝนจะเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันออกจากจังหวัดน่านอุตรดิตถ์เข้าสู่จังหวัดแพร่จังหวัดพะเยาและเชียงใหม่รวมทั้งลำพูนลำปางฝนจะตกหนักตั้งแต่ อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางเมืองปานแจ้ห่มอำเภองาวแม่เมาะอำเภอเมืองลำปางอำเภอห้างฉัตรเกาะคาและแม่ทะส่วนจังหวัดตากจะมีฝนเกิดขึ้นที่สามเงาบ้านตากอำเภอเมืองตากอำเภอลี้จังหวัดลำพูนจะมีฝนตกหนักและคาดว่าจะมีฝนตกหนักอยู่ที่ทุ่งหัวช้างบ้านโฮ่งด้วยค่ะ จังหวัดเชียงใหม่จะมีฝนตกหนักบางแห่งที่อำเภออมก๋อยดอยเต่าอำเภอฮอดและจอมทอง ช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาฝนจะตกหนักที่ภาคเหนือ ขอให้พี่น้องบริเวณจังหวัดแพร่ อุตรดิตถ์ ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่เตรียมรับมือ ส่วนพะเยา เชียงราย เริ่มมีฝนในช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปที่เชียงรายจะมีฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอพาน อำเภอเวียงป่าเป้า แม่สวย แม่ลาว ป่าแดด อำเภอเทิง อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอเวียงชัย จังหวัดพะเยายังมีฝนตกหนักบางแห่ง เช่นที่อำเภอแม่ใจ อำเภอภูกามยาว อำเภอเมืองพะเยา ดอกคำใต้ และอำเภอจุนค่ะ จังหวัดเชียงใหม่จะมีฝนตั้งแต่ชัยปราการ เชียงดาว อำเภอพร้าว อำเภอเมืองเชียงใหม่ สันทราย แม่แตง ดอยสะเก็ด แม่ริม สะเมิง หางดง แม่วาง ฝนจะตกหนักถึงหนักมาก และลมจะกระโชกแรงส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตอนล่างของภาคเหนือค่ะ แม่ฮ่องสอนจะมีฝนที่อำเภอปาย อำเภอขุนยวม อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน และพื้นที่สีแดงในช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาฝนจะตกหนักถึงหนักมาก ได้แก่สุโขทัย อำเภอศรีสัชนาลัย ทุ่งเสลี่ยม สวรรคโลก บ้านด่านลานหอย จังหวัดตาก อำเภอเมืองตาก อำเภอวังเจ้า อำเภอบ้านตาก ส่วนจังหวัดลำพูน อำเภอลี้ค่ะ จะมีฝนตกหนัก วันนี้ที่ภาคเหนือ ฝนจะเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันออกมายังฝั่งตะวันตก โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน ตกไปจนถึงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาหลังจากนั้นท้องฟ้าจะโปร่งค่ะ ภาคเหนือตอนล่างในวันที่ หก เมษายน จังหวัดพิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ จะมีฝนน้อยมากค่ะ ฝนส่วนใหญ่จะอยู่ตอนบนค่ะ ฝนตกหนักจะอยู่ที่อุตรดิตถ์ แพร่ ลำพูน ลำปาง ส่วนจังหวัดตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์จะเป็นฝนน้อยค่ะ ลมใต้ยังคงพัดปกคลุมที่บริเวณภาคเหนือ ไปจนถึงประมาณวันที่ เจ็ด เมษายน และคาดว่าจะมีแนวลมพัดสอบเช่นนี้อีกครั้งในวันที่ เจ็ด ช่วงบ่ายจนถึงค่ำพื้นที่เดิม จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พะเยา เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ภาคเหนือตอนบนรอบนี้ฝนเพิ่ม ส่วนวันที่ เจ็ด ช่วงดึกๆ จะมีฝนตกภาคเหนือตอนล่าง พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากจะมีฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้ว บ่ายจนถึงค่ำวันนี้ มีโอกาสเกิดฝนได้บางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ฝนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่อนข้างน้อย เพราะมวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกครั้ง พื้นที่ใดมีฝนจะเกิดลมกระโชกแรง ส่วนวันที่ เจ็ด ช่วงเช้าเช้า มีโอกาสเกิดฝนได้ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่นที่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น อำเภอสีชมพู ภูผาม่าน เวียงเก่า หนองนาคำ จังหวัดขอนแก่นจะมีฝนเพิ่ม ส่วนที่หนองบัวลำพูจะมีฝนที่ศรีบุญเรือง โนนสัง และอำเภอเมืองหนองบัวลำพู จังหวัดชัยภูมิ เริ่มมีฝนตั้งแต่ตอนบนของชัยภูมิได้แก่คอนสารภูเขียว บ้านแท่น เกษตรสมบูรณ์ แก้งคล้อ หนองบัวแดง ภักดีชุมพล หนองบัวระเว บ้านเข้า และอำเภอเมืองชัยภูมิค่ะ ส่วนบำเหน็จนรงค์จะมีฝนเล็กน้อยจัตุรัส ซับใหญ่ เนินสง่า จะมีฝนบางๆเบาๆตอนล่างของจังหวัดชัยภูมิค่ะ ช่วงสายของวันที่เจ็ด ฝนจะตกที่อำเภอบ้านไผ่กุดรังนาเชือก มหาสารคาม และจังหวัดขอนแก่น รวมทั้งตอนบนของจังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะ วันที่เจ็ด ช่วงบ่าย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดว่าจะมีฝนตกหนักที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในจังหวัดเลยเป็นส่วนใหญ่ค่ะ พื้นที่อื่นๆจะเป็นฝนปานกลางค่ะ ลักษณะของฝนจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองขึ้นได้ มีทั้งช่วงดึกและช่วงเช้า วันที่เจ็ด จนถึงวันที่แปด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญ มหาสารคาม จะมีฝนในช่วงเช้าของวันที่แปด และอาจมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ตั้งแต่ชัยภูมิ นครราชสีมา ขอนแก่น มหาสารคาม บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด ยโสธร อุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร กาฬสินธุ์ค่ะ วันที่ เจ็ดถึงแปด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีโอกาสเกิดฝนในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ พร้อมกับมีช่วงเช้ารอยต่อระหว่าง เจ็ดถึงแปด ด้วยค่ะ ภาคกลางในวันนี้มีลมพัดแรงและมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุม ลมใต้พัดสอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้ ทำให้เกิดฝนตกได้เพียงเล็กน้อย เพราะมีอากาศค่อนข้างแปรปรวน บริเวณที่คาดว่าจะมีฝนเล็กน้อยในช่วงบ่ายจนถึงค่ำวันนี้ ที่บริเวณอำเภอหนองบัว ชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอไผ่สาลี ฝนบางๆเบาๆเกิดขึ้นได้เท่านั้นสำหรับภาคกลางค่ะ ส่วนช่วงบ่ายจนถึงช่วงดึก ปริมาณฝนจะตกได้เพียงบางเบาเท่านั้นค่ะ วันที่เจ็ด ภาคกลางก็จะมีฝนน้อยอีกเช่นเคยค่ะ ใกล้กับแนวชายฝั่งมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นมาสะสม วันที่เจ็ด อาจมีฝนบางๆเบาๆ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนจะตกในวันที่เจ็ด ไปจนถึงช่วงเช้าวันที่แปด เป็นส่วนใหญ่ ส่วนวันนี้วันที่หก ฝนน้อยสำหรับภาคกลางค่ะ ช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่แปด ฝนจะตกหนักด้านหน้าเทือกเขาสำหรับภาคกลาง วันที่หก ฝนค่อนข้างน้อยสำหรับภาคกลางและมีอากาศร้อนอบอ้าวค่ะ ภาคตะวันออกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำวันนี้จะมีเมฆครึ้มๆปกคลุมได้เท่านั้น คาดว่าภาคตะวันออกจะมีฝนได้เพียงบางเบาตามแนวชายฝั่ง เตรียมรับมือวันที่เจ็ด ฝนจะเริ่มตกหนักบริเวณภาคตะวันออกในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว เริ่มตั้งแต่วัฒนานคร คลองหาด อรัญญประเทศ อำเภอเมืองสระแก้ว เขาฉกรรจ์ วังน้ำเย็น วังสมบูรณ์ ส่วนจังหวัดปราจีนบุรีฝั่งตะวันออกจะเริ่มตั้งแต่กบินบุรี นาดี ประจันตคาม ศรีมหาโพธิ์ ศรีมโหสถ และเมืองปราจีนบุรี ฝนจะตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนที่ฉะเชิงเทราพนมสารคาม สนามชัยเขต ท่าตะเกียบจะเป็นฝนเล็กน้อย ใกล้กับแนวชายฝั่งฝนค่อนข้างน้อยสำหรับภาคตะวันออกในวันที่เจ็ด ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะเป็นฝนบางๆเบาๆในชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะ ส่วนใหญ่ฝนที่ตกหนักจะเกิดขึ้นบริเวณตอนบนของภาคตะวันออกค่ะ นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราทั้งวันที่เจ็ดไปจนถึงเช้าวันที่แปดเมษายนค่ะ ภาคใต้ในวันนี้ หก เมษายน ช่วงเช้าเช้าท้องฟ้าโปร่ง เข้าสู่ช่วงบ่ายจะมีเมฆครึ้มและมีฝนปล่อยๆเกิดขึ้นเป็นฝนเล็กน้อย คุระบุรีตะกั่วป่ากระปงท้ายเหมืองพังงา อำเภอพนม อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี อำเภอพุนพิน อำเภอพระแสง บ้านนาสาร เคียนซา จังหวัดกระบี่ ตั้งแต่ อำเภอปลายพญาอ่าวลึก อำเภอเมืองกระบี่ เขาพนม เหนือคลอง จะมีฝนเกิดขึ้นกันเล็กน้อย จังหวัดตรัง จะมีฝนที่อำเภอเมืองตรัง ย่านตาขาว วังวิเศษ สิเกา กันตัง หาดสำราญค่ะ ภาคใต้วันนี้ฝนน้อยค่ะ ส่วนใหญ่จะตกบริเวณภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดปกคลุมที่ภาคใต้ วันที่เจ็ดช่วงบ่ายจนถึงค่ำ จะมีฝนบางๆเบาๆได้เท่านั้น หรือแทบจะไม่ตกกันเลยค่ะ ส่วนวันที่แปด เริ่มมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทย คาดว่าปริมาณฝนจะกลับมาตกหนักใหม่บริเวณภาคใต้ในวันที่แปดช่วงบ่ายจนถึงค่ำ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา สตูล ยะลา นราธิวาส ปัตตานี พังงา กระบี่ ภูเก็ต ตรัง ฝนจะตกหนักในวันที่แปดช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ส่วนวันที่เก้าช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนถึงนราธิวาสเป็นฝนตกหนักถึงหนักมากด้วย สองวันนี้จะมีทิศทางของลมแปรปรวน มีลมฝ่ายตะวันตกพัดสอบกับลมฝ่ายตะวันออกด้วยค่ะ ภาคใต้มีฝนมากที่สุดคือ แปดถึงเก้า เมษายน ส่วนวันที่สิบไปจนถึง สิบสาม เมษายนจะเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง แต่ยังมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ค่ะ บริเวณประเทศไทยช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด ฝนพีคที่สุดที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แปดถึงเก้า ฝนตกหนักที่ภาคใต้ และวันที่ สิบ ไปจนถึง สิบสอง เมษายน จะมีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางกระจายตัวทุกภาคทั่วไทย วันที่ สิบสาม เป็นวันมหาสงกรานต์ จะมีฝนตกหนักบางแห่งที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วย ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ วันที่ สิบสี่ ฝนจะตกหนักที่ภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือฝั่งตะวันตกด้านหน้าเทือกเขา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกฝนยังน้อยค่ะ ในช่วงมหาสงกรานต์นี้ ส่วนใหญ่ฝนจะตกที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน จะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ